คุณเคยรู้สึกไหมว่า หลังอายุ หกสิบ ปีกล้ามเนื้อของคุณเริ่มอ่อนแรง ลงยืนลุกช้าลงเดินไม่คล่องเหมือนเดิมแม้จะไม่ได้เจ็บป่วย แต่เหมือนร่างกายไม่เป็นใจนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเพราะการสูญเสียกล้ามเนื้อในผู้สูงวัยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป และหากไม่ดูแลให้ดีอาจส่งผลให้เคลื่อนไหวลำบากล้มง่ายและเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยอื่นๆตามมา แต่ข่าวดีก็คือ คุณยังสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงหรือโปรตีนผงที่ย่อยยากวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า อาหารธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อในวัยเกษียณ โดยเฉพาะอาหารชนิดหนึ่งที่ให้โปรตีนมากกว่าไข่ถึง สาม เท่า และมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในผู้สูงวัยได้ภายในเวลาแค่ สิบ สัปดาห์ คุณจะได้เรียนรู้ว่าแต่ละอาหารควรทานเวลาไหน ต้องจับคู่กับอะไรถึงจะได้ผลสูงสุด และวิธีง่ายๆที่จะใส่สิ่งเหล่านี้ลงในชีวิตประจำวันของคุณโดยไม่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตมากมาย ถ้าคุณอยากกลับมาเดินได้มั่นคงมีกำลังยืนลุกเองได้อย่างแข็งแรง และใช้ชีวิตอย่างอิสระอีกครั้งวิดีโอนี้คือจุดเริ่มต้นของคุณข้าขอแนะนำให้ตั้งใจดูจนจบเพราะทุกคำแนะนำในคลิปนี้อาจเปลี่ยนสุขภาพของคุณไปตลอดชีวิต ตอนนี้อย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ธรรมดาของมันหลอกคุณอาหารนี้ ไม่ใช่แค่ของว่างเพื่อสุขภาพแต่มันคือพลังงานเต็มเปี่ยมหลายคนคิดว่าไข่คือแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดแต่ความจริงคือไข่ต้มหนึ่งฟองให้โปรตีนประมาณ หกจุดสาม กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัมในขณะที่โยเกิร์ตกรีกให้มากกว่า สิบ กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัม ซึ่งเกือบเป็น สอง เท่า และมันมาในรูปแบบที่นุ่มนวลกินง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่อาจมีปัญหาในการเคี้ยวหรือย่อยอาหารที่หนักสิ่งที่ทำให้โยเกิร์ตกรีกพิเศษคือวิธีการผลิตมันถูกกรองถึง สาม ครั้งทำให้ของเหลว และแลคโตสส่วนใหญ่หายไปสิ่งที่เหลือคือแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายสามารถใช้ได้จริง และสิ่งนี้สำคัญมากโดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีเมื่อร่างกายเริ่มสลายกล้ามเนื้อเร็วกว่าการสร้างกล้ามเนื้อบทวิจารณ์ทางคลินิกในปี สองพันยี่สิบ พบว่าผู้สูงอายุที่กินโปรตีนจากนมอย่างน้อย ยี่สิบ กรัม ต่อวันมีการรักษากล้ามเนื้อดีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเพียง สิบสอง สัปดาห์ โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับการเดินเบาๆ มันคือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ และไม่ได้มาจากผงหรือยาเสริมอะไรเลย แต่มาจากอาหารจริงยิ่งไปกว่านั้น โยเกิร์ตกรีก ยังอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องท้องอืดหรือไม่สบายท้องถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ดีที่สุด ให้เลือกแบบไม่ใส่น้ำตาล และไม่มีไขมันหลีกเลี่ยงแบบที่มีผลไม้หวานๆอยู่ก้นถ้วย สิ่งเหล่านั้นอาจลบล้างประโยชน์ดีๆที่ควรได้ให้ผสมเบอร์รี่สดหรือเมล็ดแฟลกบดลงไปเพื่อเพิ่มไฟเบอร์ และรสชาติคุณสามารถปั่นลงในสมูทตี้ใช้เป็นฐานของดิบ หรือคนลงในน้ำสลัดเพื่อให้มื้ออาหารอุดม ด้วยโปรตีนมันเรียบง่ายทรงพลัง และร่างกายของคุณจะขอบคุณมันหมายเลขเก้าถั่วลูกไก่ เรามีสิ่งที่อาจทำให้คุณประหลาดใจถั่วลูกไก่หลายคนคิดว่ามันเป็นแค่ของเคียงหรือไว้ใส่สลัดแต่ความจริงคือมันคือพลังเงียบ โดยเฉพาะเมื่อต้องปกป้องกล้ามเนื้อ หลังอายุ หกสิบ ถั่วลูกไก่ปรุงสุกให้โปรตีน สิบเอ็ดจุดห้า กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัม ซึ่งเอาชนะไข่ได้ แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้นถั่วลูกไก่ ยังให้สิ่งที่ไข่ไม่มีนั่นคือไฟเบอร์ และสิ่งนี้สร้างความแตกต่างอย่างมาก เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารช้าลงระดับน้ำตาลในเลือดยากต่อการควบคุม และการอักเสบเริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบๆทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงทีละนิดแต่ไฟเบอร์ช่วยได้ทั้งหมด มันช่วยให้ลำไส้ทำงานดีรักษาพลังงานให้คงที่และช่วยลดการอักเสบเงียบๆที่กัดกินความแข็งแรงของคุณ และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีงานวิจัยหนึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้สูงวัยที่เปลี่ยนจากโปรตีนสัตว์บางส่วนมาเป็นโปรตีนพืชเช่นพืชตระกูลถั่วมีอัตราการสูญเสียกล้ามเนื้อน้อยลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุมากขึ้น มันคือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ และไม่ได้มาจากผงราคาแพงหรืออาหารเสริมชื่อแปลกๆ แต่มาจากอาหารธรรมดาธรรมดาเช่นถั่วลูกไก่ นอกจากนี้ถั่วลูกไก่ ยังอุดมด้วยแมกนีเซียม ซึ่งสำคัญมากในการช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวฟื้นตัวและคงความแข็งแรงไว้ถ้าร่างกายคุณขาดแมกนีเซียมไม่ว่าคุณจะกินโปรตีนมากแค่ไหนกล้ามเนื้อก็ใช้มันไม่ได้เต็มที่ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ถั่วลูกไก่พิเศษ มันไม่ได้มีแค่โปรตีนแต่มันให้เครื่องมือกับร่างกายในการใช้โปรตีนนั้น ให้ถูกทางถ้าคุณอยากได้ประโยชน์สูงสุด ให้แช่น้ำข้ามคืนก่อนปรุง เพื่อให้ง่ายต่อการย่อย และช่วยให้สารอาหารออกมามากขึ้นเนื้อสัมผัสนุ่มครีมของมันทำให้เข้ากับอาหารได้หลากหลายคุณสามารถบดเป็นฮัมมุสอบให้กรอบเป็นของว่างสุขภาพหรือใส่ลงในสตูร้อนๆ ไม่ว่าคุณจะกินแบบไหนแค่รู้ไว้ว่า ในแต่ละคำที่คุณกินเข้าไปมันช่วยให้ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆหมายเลขแปดควิโนหลายคนคิดว่าควิโนเป็นแค่ธัญพืชตามกระแสหรือของเคียงหรูๆแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการรักษาความแข็งแรงและควิโนก็ควรอยู่ในอันดับแปดของเราด้วยเหตุผลที่ดี ควิโนไม่ใช่แค่คาร์โบไฮเดรตแต่มันเป็นโปรตีนสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่ามันมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้งเก้าชนิดที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ซึ่งหาได้ยากมากจากพืช และเมื่อพูดถึงการป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อหลังอายุ หกสิบ สิ่งนี้สำคัญที่สุดควิโนปรุงสุกให้โปรตีนประมาณ สิบสี่ กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัมมากกว่าที่ไข่ต้มให้มากกว่า สอง เท่า แต่สิ่งที่ทำให้ควิโนพิเศษสำหรับผู้สูงวัยคือระดับไลซีนที่สูงไลซีนคือกรดอะมิโนที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อช่วยสร้างคอลลาเจนและเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ร่างกายต้องการมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสอง แสดงให้เห็นว่าผู้สูงวัยที่กินควิโนทุกวันมีความแข็งแรงของขาเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง แปด สัปดาห์เมื่อเทียบกับผู้ที่กินข้าวขาว นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้จริงและวัดผลได้ ซึ่งเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงง่ายๆควิโนเองก็สามารถนำมาใส่ ในมื้ออาหารของคุณได้ง่ายมาก เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ควรแช่ควิโนข้ามคืนก่อนปรุงอาหาร วิธีนี้จะช่วยลดสารธรรมชาติบางชนิดที่ขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร และทำให้โปรตีนถูกใช้ได้ง่ายขึ้นการหุงควิโนด้วยน้ำซุปกระดูกหรือซุปผักสูตรโซเดียมต่ำจะช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเข้าไปอีก และโรยขมิ้นหรือพริกไทยดำเล็กน้อยจะเพิ่มคุณประโยชน์ในการลดการอักเสบซึ่งช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและข้อติดคุณสามารถนำควินัวไปทำได้หลากหลายเมนูเช่นเป็นฐานของโจ๊กอาหารเช้าคู่กับผัดผักใส่ในผัด หรือผสมในสลัดอุ่นๆสำหรับมื้ออาหารที่อิ่มท้องและมีคุณค่ามากที่สำคัญที่สุดคือมันย่อยง่ายปราศจากกลูเตนและเปี่ยมด้วยพลังงานจากพืชที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการรักษาความแข็งแรงตามธรรมชาติควินัวไม่ใช่แค่อาหารธรรมดาแต่เป็นอาวุธลับของคุณข้อที่ เจ็ด เมล็ดฟักทองอย่าดูถูกขนาดเล็กๆของเมล็ดนี้เพราะเมล็ดฟักทองอัดแน่นด้วยโปรตีนและสารอาหารที่ช่วยดูแลกล้ามเนื้ออย่างแท้จริง โดยในเมล็ดฟักทอง หนึ่งร้อย กรัมจะมีโปรตีนประมาณ สิบเก้า กรัม ซึ่งมากกว่าไข่เกือบ สาม เท่าแต่ไม่ได้มีดีแค่โปรตีน เมล็ดฟักทองยังเต็มไปด้วยแร่ธาตุสำคัญเช่นแมกนีเซียมธาตุเหล็กและสังกะสีซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้แมกนีเซียมจำเป็นต่อการหดและคลายกล้ามเนื้อธาตุเหล็กช่วยลำเลียงออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อและสังกะสีช่วยในการเจริญเติบโตและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เมื่อเราอายุมากขึ้นแร่ธาตุเหล่านี้จะสำคัญยิ่งขึ้นเพราะร่างกายดูดซึมได้น้อยลงและหากขาด จะทำให้เกิดอาการอ่อนแรงและเหนื่อยล้านอกจากนี้เมล็ดฟักทองยังมีฤทธิ์ลดการอักเสบสูงการอักเสบเป็นศัตรูเงียบที่ค่อยๆทำลายกล้ามเนื้อทีละน้อยโดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ แต่มีงานวิจัยพบว่าการกินเมล็ดฟักทองทุกวันช่วยลดตัวบ่งชี้การอักเสบของกล้ามเนื้อได้สูงสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่แค่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยป้องกันความเสียหายอีกด้วยวิธีทานเมล็ดฟักทองที่ดีที่สุดคือแบบดิบไม่ใส่เกลือเพื่อหลีกเลี่ยงโซเดียมส่วนเกินและคงคุณค่าสารอาหารไว้ครบสามารถโรยใส่โยเกิร์ตตอนเช้าปั่นลงสมูทตี้หรือทำเป็นเนยเมล็ดฟักทองที่อุดมด้วยโปรตีน เพียงกำเล็กๆต่อวันก็สร้างความแตกต่างอย่างมาก ให้กับความแข็งแรงและการฟื้นตัวของคุณหากคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติที่ง่ายๆในการต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อหลังอายุ หกสิบ เมล็ดฟักทองอาจกลายเป็นเพื่อนรักคนใหม่ของคุณข้อที่ หก เทมเป้อาหารที่ผู้สูงวัยหลายคนอาจไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในตัวช่วยดูแลกล้ามเนื้อที่ดีที่สุด เทมเป้ให้โปรตีนประมาณ ยี่สิบ กรัมต่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กรัมมากกว่าไข่หลายเท่าแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณเท่านั้นวิธีที่ร่างกายใช้โปรตีนต่างหากที่สำคัญเทมเป้ทำจากถั่วเหลืองทั้งเมล็ดที่หมักจึงย่อยง่ายกว่าเต้าหู้หมักนี้ยังช่วยให้ดูดซึมสารอาหารที่ปกป้องกล้ามเนื้อและสนับสนุนสุขภาพลำไส้ ซึ่งสำคัญมากเพราะเมื่ออายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารจะทำงานช้าลงดูดซึมโปรตีนได้น้อยลงเทมเป้มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิดโดยเฉพาะลิวซีนที่สำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะหลัง หกสิบ ปีที่การสูญเสียกล้ามเนื้อจะเร็วขึ้นเทมเป้ยังอุดมด้วยโปรไบโอติกแบคทีเรียดีที่ช่วยระบบลำไส้และการดูดซึมอาหาร งานวิจัยพบว่าผู้สูงวัยที่ลำไส้แข็งแรงจะรักษากล้ามเนื้อไว้ได้มากกว่าวิธีทำเทมเป้ง่ายมากแค่หั่นบางๆผัดกับซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่น หรือน้ำส้มสายชูแอปเปิลเติมในผัดหรือสลัดก็ได้เป็นทางเลือกอร่อยและหลากหลายในการเพิ่มโปรตีนให้มื้ออาหารโดยไม่ต้องพึ่งไขมันหรืออาหารแปรรูป ถ้าอยากสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อแบบธรรมชาติ เทมเป้ควรอยู่ในจานของคุณแน่นอน หากข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อให้เราสามารถแบ่งปันเคล็ดลับวิทยาศาสตร์ดีๆให้คุณได้อย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าอาหารชนิดไหนทำให้คุณแปลกใจหรืออยากลองมากที่สุด เราอ่านทุกคอมเมนต์และดีใจที่ได้ฟังเสียงจากคุณข้อที่ ห้า สาหร่ายสไปรูลิน่าสาหร่ายสีเขียวเข้มนี้มีโปรตีนประมาณ ยี่สิบเก้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมมากกว่า สอง เท่าของไข่จุดเด่นของสไปรูลิน่าไม่ใช่แค่ปริมาณโปรตีนแต่ร่างกายยังดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีโปรตีนในสไปรูลิน่าดูดซึมได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อจึงนำไปใช้ซ่อมแซมได้เร็วและมีประสิทธิภาพ เป็นโปรตีนสมบูรณ์แบบที่มีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิด โดยเฉพาะลิวซีน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อแต่ยังไม่หมดแค่นั้นสาหร่ายชนิดนี้ยังอุดมด้วยสารต้านการอักเสบอันทรงพลังเมื่อเราอายุมากขึ้นการอักเสบเรื้อรังจะทำให้กล้ามเนื้อซ่อมแซมช้าลงและเสื่อมเร็วขึ้น งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าสไปรูลิน่าช่วยลดตัวชี้วัดการอักเสบได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อและฟื้นฟูได้เร็วขึ้นยังช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ในเลือดช่วยการไหลเวียนไปสู่กล้ามเนื้อสำคัญต่อการฟื้นฟูและเสริมความแข็งแรงคุณไม่จำเป็นต้องกินเยอะเพียงช้อนชาต่อวันผสมในสมูทตี้กับกล้วยผักโขมหรือวอลนัทก็เห็นผลในไม่กี่สัปดาห์สไปรูลิน่าเก็บได้นานพกพาสะดวกและเป็นทางเลือกธรรมชาติที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อผู้สูงวัยอย่างแท้จริงข้อที่สี่เมล็ดกัญชงเมล็ดกัญชงอาจดูเหมือนของแต่งหน้าตามเทรนด์แต่สำหรับผู้สูงวัยที่อยากรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงมันคือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ด้วยโปรตีนประมาณ สามสิบห้ากรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมเมล็ดกัญชงให้โปรตีนมากกว่าพืชทั่วไป และงาเฮมถือเป็นโปรตีนสมบูรณ์เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดที่ร่างกายต้องใช้ในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อสิ่งที่ทำให้งาเฮมพิเศษจริงๆคือสมดุลที่ลงตัวของกรดอะมิโนเหล่านี้ซึ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมและใช้โปรตีนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นเรื่องสำคัญหลังอายุ หกสิบ ปีที่การสูญเสียกล้ามเนื้อจะเกิดเร็วขึ้นและการย่อยอาหารไม่ราบรื่นเหมือนเดิม แต่งาเฮมไม่ได้มีดีแค่โปรตีนยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม และโอเมก้า หก รวมทั้งจีเลซึ่งช่วยลดการอักเสบของข้อต่อบำรุงสมองและดูแลหัวใจล้วนจำเป็นต่อการสูงวัยอย่างมีคุณภาพงานวิจัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าผู้สูงอายุที่รับประทานโปรตีนจากพืชสมบูรณ์อย่างงาเฮมเป็นประจำจะรักษากล้ามเนื้อได้ดีกว่าฟื้นตัวหลังออกกำลังกายได้เร็วกว่าและรู้สึกเหนื่อยน้อยลง หากอยากได้ประโยชน์สูงสุดควรทานงาเฮมดิบๆโรยบนข้าวโอ๊ตใส่ ในสมูทตี้หรือผสมในผักอบก็ได้อย่าใช้ความร้อนสูงเพราะจะทำให้น้ำมันดีๆเสียไปย่อยง่ายอุดมไปด้วยสารอาหารช่วยเสริมกล้ามเนื้องาเฮมจึงเป็นทางเลือกง่ายๆแต่ทรงพลังในการต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อโดยธรรมชาติต่อไปคือ เซตัน ถ้าไม่เคยได้ยินชื่อเซตันมาก่อนก็ไม่แปลกโดยเฉพาะในหมู่ผู้สูงวัยแต่โปรตีน จากพืชชนิดนี้ให้พลังสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังเซตันให้โปรตีนประมาณ สามสิบเก้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมเทียบเท่าเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนหนาแน่นที่สุดจุดเด่นของเซตันสำหรับผู้สูงอายุคือย่อยและดูดซึมง่าย เซตันทำจากกลูเตนข้าวสาลี โดยนำแป้งและไฟเบอร์ออกไปเกือบหมดเหลือไว้แต่โปรตีน แทบล้วนๆ นั่นหมายความว่าร่างกายไม่ต้องใช้พลังงานมากในการย่อย ซึ่งสำคัญเพราะการย่อยอาหารจะช้าลงเมื่ออายุมากขึ้น งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานโปรตีน จากพืชอย่างเซตันสามารถรักษากล้ามเนื้อไม่ให้สูญเสียได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่รับประทานอาหารผสมทั่วไป นอกจากนี้เซตันยังมีคาร์โบไฮเดรตต่ำและแทบไม่มีไขมัน จึงเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องคุมเบาหวานคอเลสเตอรอลหรือควบคุมน้ำหนัก และถ้ากังวลเรื่องรสชาติเซตันมีเนื้อแน่นและเคี้ยวคล้ายเนื้อสัตว์สามารถหั่นลงผัดกับผักใส่กระเทียมและน้ำมันมะกอกย่างเป็นเส้นเหมือนสเต็กหรือหมักแล้วอบให้ได้รสแบบบาร์บีคิวโปรดก็ยังได้ ทานคู่กับผักที่มีธาตุเหล็กสูงอย่างคะน้าหรือพริกหวาน เพราะวิตามินซีในผักเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กจากเซตันได้ดีขึ้นนี่คือของดีที่ถูกซ่อนไว้สำหรับผู้สูงอายุที่อยากรักษากล้ามเนื้อ โดยไม่ต้องพึ่งเนื้อสัตว์ต่อไปคือพาเมซานชีส พาเมซานชีสอาจไม่ใช่อาหารที่คนจะนึกถึงเมื่อต้องการสร้างกล้ามเนื้อแต่แท้จริง ควรติดอันดับต้นๆของลิสต์นี้พาเมซานชีส ให้โปรตีนประมาณ สี่สิบสอง กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัมมากกว่าไข่เนื้อวัวส่วนใหญ่ และชีสคอตเทจจุดแข็งของพาเมซานสำหรับผู้สูงวัยไม่ใช่แค่ปริมาณโปรตีนแต่คือการย่อยและการนำไปใช้ได้ง่าย เพราะพาเมซานเป็นชีสที่ผ่านการบ่ม สิบสองถึงสามสิบหก เดือนมีแลคโตสน้อยและอุดมไปด้วยกรดอะมิโนอิสระ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ หลังอายุ หกสิบ ที่การสร้างเอนไซม์จะน้อยลงงานวิจัยปี สองพันสิบเก้า พบว่าผู้สูงวัยย่อยโปรตีนในชีสที่ผ่านการบ่มอย่างพาเมซานได้ดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ พาเมซานยังมีลิวซีนสูง ซึ่งเป็นกรดอะมิโนสำคัญที่กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ และช่วยป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัยเพียงแค่ สามสิบ กรัมของพาเมซาน ก็ให้ลิวซีนพอที่จะเปิดสวิตช์ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดควรขูดพาเมซานโรยบนผักอุ่นๆใส่ในไข่เจียวหรือโรยบนข้าวกล้องการให้ชีสโดนความร้อนเล็กน้อยจะช่วยให้กลิ่นและรสชาติชัดขึ้นทำให้อาหารน่าทานขึ้น จำไว้ว่าพาเมซานใช้แค่นิดเดียวก็ได้ผลดีแค่ไม่กี่ช้อนโต๊ะก็ช่วยเพิ่มโปรตีนให้กับกล้ามเนื้อได้แล้วอันดับหนึ่งคือผงปลาตากแห้งแหล่งโปรตีนที่ทรงพลังที่สุด ในลิสต์นี้อาจทำให้คุณแปลกใจผงปลาตากแห้งซึ่งไม่ได้มีขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ถือเป็นตัวช่วยสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย ด้วยโปรตีนสูงถึง หกสิบสาม กรัมต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัมผงปลาตากแห้ง ให้โปรตีนเกือบสามเท่าของไข่ แต่มันไม่ได้มีดีแค่ปริมาณแต่เป็นเรื่องที่ร่างกายดูดซึมและใช้โปรตีนได้ดีผงนี้ทำจากปลาขาวเนื้อแน่นอย่างปลาคอดหรือปลากระพงที่นำไปอบแห้ง จึงได้โปรตีนแทบล้วน อุดมด้วยกรดอะมิโนจำเป็นโดยเฉพาะลิวซีนที่ช่วยซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อส่งสัญญาณให้ร่างกายสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้องานวิจัยคลินิกปี สองพันยี่สิบ พบว่าผู้สูงวัยที่เติมผงปลาคอดแห้งลงในอาหารเห็นมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ สัปดาห์โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนกิจกรรมประจำวัน จึงถือเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ หลังอายุ หกสิบ การใช้ผงปลาตากแห้งก็ง่าย ไม่ต้องทานเปล่าๆผสมลงในซุปแกงมันฝรั่งบดหรือข้าวโอ๊ตเค็มเพื่อเพิ่มโปรตีน โดยไม่ต้องเคี้ยวหรือเตรียมอาหารยุ่งยากเก็บได้นานเหมาะกับผู้สูงวัยที่เคี้ยวเนื้อยาก แค่เลือกผงปลาที่มีคุณภาพดีเกรดอาหาร ไม่มีเกลือหรือเครื่องปรุงแต่ง ถ้าอยากให้กล้ามเนื้อได้รับโปรตีนที่ดีที่สุด และดูดซึมง่ายที่สุด ผงปลาตากแห้งต้องอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน จบแล้วนะคะสำหรับวิดีโอตอนนี้จากช่องฉลาดในวัยชราหวังว่าทุกท่านจะได้สาระดีๆ และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการดูแลร่างกายของตัวเองในวัยที่มีคุณค่าเพราะสุขภาพกล้ามเนื้อที่แข็งแรงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวหรือสิ่งที่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงเสมอไปแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ จากอาหารธรรมชาติรอบตัว ในวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ อาหารชนิดไหนที่ทำให้คุณรู้สึกแปลกใจที่สุด หรือคุณเคยลองนำอาหารเหล่านี้มาใช้ดูแลร่างกายของตัวเองแล้ว หรือยัง อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่าคุณจะนำความรู้ส่วนไหนไปปรับใช้ในชีวิตจริง หรือมีเมนูสุขภาพอะไรที่อยากแนะนำเพื่อนๆผู้สูงวัยด้วยกันบ้าง ช่องของเราเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวันนี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในวันข้างหน้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาดูแลตัวเองฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงอิสระ มีความสุขในทุกวันของวัยเกษียณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์สิ่งที่ได้เรียนรู้หรือสิ่งที่อยากนำไปปฏิบัติไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ และเคล็ดลับสุขภาพอีกมากมาย จากพวกเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ